The fuck؟
โอ้โห
قل أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
เต็มเต็ม ไม่ได้เซ็นเซอร์ด้วย
شوفوا اخوت، أمي مشكلة.
Toilet begini kenapa sih? Semua sama setannya kayak begini, ya Allah. Samperin, men. Satu karung gua samperin.
โอ้ยตกใจ โอ้พูดแล้วทำไมตกใจ สวัสดีครับ ผมเบิร์ดพาหลอนครับ ผมมีคลิปล่าท้าผีที่เพื่อนๆขอมาค่อนข้างเยอะครับ เกี่ยวกับของอาหรับครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีอาหรับมาให้เพื่อนๆดูด้วย แล้วก็มีของไทย ของไทยนี่ของโนอาที่อาจจะไม่ได้ยาวมากครับ แล้วก็มีของอินโด สุดท้ายแล้วก็จีนครับเพื่อนๆ ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะถูกใจหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วผมว่าเราไปรับชมกันดีกว่าครับ ไปดูกันครับผมฮาซานบาบาครับ
شكله بني آدم أخوان. بسم الله الرحمن الرحيم.
อื้อหือมีเงา
هيو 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 هيو
ใช่เงาปะวะเงาหรือผมอะ
هيو. ها في صوت. شو الطول هذا اللي عنده؟
เฮ้ย
اوف يا اخوان، هذا مجرد
เนี่ยพูดด้วย
شو؟
มันไม่ใช่ผีเว้ยไซตอนก็เหมือนกันไซตอนก็คือผี ก็คือผีบ้านเรา แต่เขาเรียกอยู่สองแบบคือยินกับไซตอนนะครับ เพื่อนๆชาวมุสลิมหรือว่าอิสลามน่าจะรู้จักยินใช่ไหมครับ อันนี้ผมให้4กะโหลกค่อนข้างหลอนหลอน ไปดูกันครับว่าอาหรับคนนี้เขาเจออะไร
بلاتي.
อ๋อจากช่อง iMed
بلاتي بلاتي، ما كايناش اصاحبي، ما كايناش، كانت هنا. What the fuck؟
โอ้โห
قل أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
เต็มเต็ม ไม่ได้เซ็นเซอร์ ด้วย
شوفوا اخوت، أمي مشكلة. قل أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. قل أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. قل أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
เขาพูดซ้ำๆเมื่อกี้ผมเดาว่าเขาต้องท่อง เขาต้องสวดมนต์อะไรปะใคร รู้มั่ง
شوفوا الاخوان، ما عرفتش شنو هادشي هذا، ما عرفتش شنو هادشي هذا. قل أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. شوفوا الاخوان، شوفوا الاخوان، عرفتش عشتي دابا ولا ما عشتيش؟ ها؟ كلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. ما فهمتش الإخوان شنو هادشي هذا؟
สวดมนต์
اجي انت حدايا يا صاحبي، راه توقع لك شي حاجة صاحبي. أعوذ بكلمات الله التامة. شنو هاد الصوت هذا الإخوان؟ ما عرفتش. قل أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. شوف فمك شنو فيه، شوف وجهك شنو فيه،
شنو فيها صاحبي؟
شوف شوف، مسح وجهك، مسح صاحبي.
يلا خرجوا بحالنا صاحبي.
يلا أخي بالله أخي، ما عرفتش شنو هادشي هذا الإخوان. قل أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق.
أنا خرجوا بحالنا، طلع
اجي أخويا مورايا،
خلنا أنا
اجي. شوف العافية كي تتجهد اصاحبي، شوف العافية كي تتجهد،
شي لعبه صاحبي.
شوف العافية كي تتجهد اصاحبي، شوف العافية اصاحبي كي تتجهد. ما فهمتش شنو هادشي هذا خويا، راه غتشعل فينا العافية الا بقينا هنا اصاحبي.
يلا خاي
العافية راه غتشعل فينا هنا اصاحبي.
يلا صاحبي نتخ.
بلاش أخويا تنقص شوية اصاحبي. واو واو، واش دانا نرجعوا لهاد البلاصة المنحوسه اصاحبي.
อาหรับผีเขาเรียกยินใช่ไหมครับถูกต้องแล้วทุกคนเข้าใจไฟไหมผมเคยสงสัยว่าทำไมอาหรับต้องเจอยินแล้วพร้อมกับไฟตลอดยินอาหรับก็คือไฟมาพร้อมกับไฟผมเข้าใจถูกใช่ป่ะสัญลักษณ์ของยินก็คือไฟอะครับพูดง่ายๆเนี่ยแหละยินกำลังมาหรือว่ายินเนี่ยมาแล้วเนี่ยแหละเป็นไฟประมาณนี้แหละครับผมก็ไม่ค่อยสันทัดกับผีของอาหรับสักเท่าไหร่ครับแต่น่ากลัวนะคลิปนี้เอาไปเลย3กะโหลก
Lagi-lagi begini dong. Gue paling
เดี๋ยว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 ผีฝาชักโครกหรือไงเนี่ย
takut kalau udah toilet begini, kenapa sih? Semua sama setannya kayak begini, ya Allah. Samperin men, satu kalung gua samperin cu. Ai, tadi atas bawah, sekarang bawahnya doang. Ai, tadi sama atasnya, sekarang bawahnya doang. Gua bingung cu, dunia ini, dunia ini.
เดี๋ยวถ้าแป๊บหนึ่งนะถ้าอย่างเงี้ยผมเข้าใจว่าเขาร้องเพลงนะ
Kenapa kamu begini? Aku bingung sayang. Apa aku harus modal? Ya ampun. Wujud sayang. Ini ada apa di toilet, Beb? Beb! Ah!
เฮ้ยตกใจ <laughs> นี่คือล่าท้าผีของประเทศอินโดนีเซียถ้าไม่ผิดนะผมคิดว่าอินโดนีเซียนะครับไม่ใช่เขาสวดมนต์อ๋อเขาสวดมนต์ใช่ไหมครับ <laughs> ขออภัยด้วยเราไม่เข้าใจภาษาเขามันเป็นอันนี้คลิปที่ผมให้3กะโหลกครับผมก็คิดว่าไม่ใช่ร้องเพลงหรอกเพราะว่าใครจะไปล่าท้าผีแล้วไปร้องเพลงเขากำลังไลฟ์สดเขาไลฟ์สดอยู่ด้วยพอถ้าร้องเพลงมันจะเสีย feel ไงดูอย่างหลอนน่ะ คลิปที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็นถ้ำเขากระจิว เขาบอกว่า หุ่นที่ทุกคนเห็นเนี่ยที่เป็นรูปคนท้องเนี่ย จริงๆแล้วเป็นศพที่แม่เสียชีวิตแล้วอ่ะ และตายท้องกลมอ่ะ โบกปูนไว้ เขาเชื่อไว้อย่างนั้นนะ มันเป็นความเชื่อนะ แล้วมันเป็นคำที่เขาบอกมาตั้งแต่โบราณ เนี่ย ศพอยู่ข้างใน ดูแล้วรู้สึกยังไงผมยังไม่รู้ประวัตินะ ผมเห็นว่ามันน่าสนใจ ผมเลยยังไม่ได้ไปศึกษาเกี่ยวกับประวัติของถ้ำนี้ แต่ดูเอาคร่าวๆนี้ก่อน ผมให้ไปเลย 4 กะโหลกแล้ว ผมให้ 4 กะโหลกแล้วอะให้กะโหลกเยอะมันน่ากลัวสำหรับผมมันน่ากลัว <laughs> อ่ะทุกคน คลิปต่อไปที่เราจะดูกัน อาหรับเปิดแล้ว ญี่ปุ่นเปิดแล้ว อันนี้การล่าท้าผีของจีนครับ ไปดูว่าของจีน dark ป่ะ มา รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผม อย่าดูเอาจริงเอาจังนะ
这边会卡吗？
หืม
地震吗？有地震是不是？地震吗？地震吗？地震吗？
ทำไมไม่เข้าไปอ่ะ
拍水哦！这个是放映室是不是？好像是欸。哎，线上有人身高
15515451เฮ้ย ไม่ดูผีได้หวยวะ
是155吗？有的帮我留言一下155。如果你身高155，帮我打155。可他刚刚晃得很严重哎。
คลิปนี้มันเป็นไปได้ที่จะมีคนไปเขย่าปะทุกคนคิดว่าไงครับ คลิปนี้ผมคิดว่า
这边会卡吗？
อาจจะนะ เพราะว่าถ้าเขาเข้าไปเลยอ่ะ มันจะไขข้อสงสัยที่เราสงสัยกันว่ามีคนเขย่าหรือเปล่า
地震吗？有地震是不是？地震吗？
ดูไปแล้วครับ เมื่อกี้เราดูไปแล้ว นี่คือล่าท้าผีของประเทศจีนครับ ทุกคนอาจจะดูของพี่เจ๋ง ก็อดดากอน หรือว่าช่องของไทยเราเยอะแยะมากมาย ดูกันประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับ ลองมาดูอีกสไตล์ของผมบ้าง ที่ผมจะนำคลิปจากทั่วทุกสารทิศที่ผมเห็นแล้วมันน่าสนใจอ่ะ เอามาเปิดให้เพื่อนๆดูอีกแนวหนึ่งครับ เราจะไม่สามารถเทียบกันได้เลยว่าของใครสนุกกว่าหรือว่าของใครสนุกกว่ากันอย่างเงี้ย ผมไม่อยากให้ทุกคนมองว่าอย่างนั้นนะ ผมอยากให้ทุกคนเข้ามาดูแล้วเพื่อความบันเทิงของอีกแนวหนึ่งที่ของประเทศไทยไม่ค่อยมีคนทำครับ เพราะมันหาคลิปยาก <laughs> ผมกว่าจะหาคลิปได้ ล่าท้าผีของจีนครับไปเฮ้ย ตกใจ โอ้ ดูแล้วทำไมยังตกใจวะ ขออนุญาต โทษที
哎，你小心，你小心，小心！有人吗？
啥小啦？摇头跑你娘咧啊！哦，你家己欲加你买过来。
假鬼假怪。等一下。
欸，那个椅子有戏哦。
หุยมีแค่นี้ โอ้โห ขัดอารมณ์จัดปะนี่ครับ ทุกคน นี่ตัวแรกคุณดูไม่ถนัดอ่ะ มันคือตัวอะไรทุกคน ช่วยดูให้หน่อยว่ามันคือตัวอะไรอ่ะ ดูดิ มันซูมจากไอ้นี่ได้ปะซูมไม่ได้ มันซูมจากวิดีโอนี้ไม่ได้ทุกคนมองแล้วมันเป็นตัวอะไรอ่ะ คลิปนี้ขัดใจเอาไป1กะโหลก จบแล้วครับผมกับการล่าท้าผีทั้งของอาหรับไทย อินโด จีน หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับผม มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ